สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้มาพบกับอูน้ำไส้เด้อครับผม อูน้ำไส้กะมาตามแนวทางให้พ่อแม่พี่น้อง ตามเช่นเคยเนาะครับก็เป็นคลิปที่สองเนาะครับผม อูน้ำไส้กะพยายามตามหาแนวทางตัวเลขให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับ พอเก่ามาเชียร์กะทยอยกับแม่น้ำเชียร์เนาะครับผม หาคลิปแนวทางหาเซียนต่างๆที่เลขดังเลขเขาดีๆเนาะครับ มาให้อูน้ำไส้ได้มาถ่ายทอดให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนได้รับชมรับฟังเนาะครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนนะครับผม ในงวด สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนาะครับผมก็ขอให้มันหมานนะครับผมที่เขามารับชมรับฟังในคลิปอูน้ำไส้เนาะครับ วันนี้อูน้ำไส้ก็มาตามคลิปแนวทางของปู่บุญหลายเนาะครับผม ปู่บุญหลายเพิ่นก็ได้เดินธุดงค์เนาะครับ ไปเจอภูมิที่ดีเนาะครับผมก็ได้มาถ่ายทอดให้อูน้ำไส้ได้มาพ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังอีกครั้งเนาะครับก็เลขจะเป็นจั่งใดก็รอไปเบิ่งตอนต่อไปเนาะครับ ปู่ก็เดินธุดงค์มานานแล้วเนาะครับผม พอเก่ามาเชียร์เลยติดต่อให้อูน้ำไส้อีกครั้งเนาะครับมื้อนี้ก็เปลี่ยนวิวเนาะครับผม มาสวนดอกไม้ครับ ข้างบ้านเนาะครับผม วิวบรรยากาศก็ประมาณนี้เนาะครับ ปู่บุญหลายสายป่าเนาะครับผม งวดนี้รอชมเลยเด้อครับผม สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนาะครับก็เป็นคลิปตัวเลขแนวทางเนาะครับถ้า เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อูน้ำไส้เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจ ให้มีแนวทางพ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังเนาะครับ อูน้ำไส้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ยังกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อูน้ำไส้อยู่เนาะครับผม อูน้ำไส้ก็คิดเป็นอาชีพหลักแล้วเนาะครับทำ YouTube สืบสานต่อไปเนาะครับผมหาแนวทางให้ เอฟ ซี ทุกคนครับ เอาเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะครับผม ไปรับชมรับฟังเลขปู่บุญหลายนำกันได้เลยครับ ปู่ครับอูน้ำไส้กราบนมัสการครับปู่
เออเจริญพร
ครับมื้อนี้ก็มาตามแนวทางปู่บุญหลายสายป่าเนาะครับ มีเซอร์ไพรส์เนาะครับปู่ครับมื้อนี้
แม่นผู้เทียมายามใดหมันยามหันแหม่ก็สิว่า
โอ้ครับปู่
หมันอยู่หากบ่ได้บอกนะ
มา ตอนไหน ครับปู่
งวดวันหนึ่งหันหมันอยู่หากบ่ได้บอกนะ ไปฮอดโคราชพุ่นนะ
โอ้ ไปฮอดโคราช ปู่ไป
เออ
อั่น เดินธุดงค์บ่ครับปู่
ไป นี่ล่ะไปต่างภายในน้ำเพิ่น
โอ้ ครับผม
เพิ่น ไปขอเลขไปขอเลขน้ำเพิ่นไปขอเลขน้ำพญาบึ้งอยู่หั่น
พญาบึ้งเลยแม่นบ่ครับปู่ครับ
เออเพิ่นให้ศูนย์เก้าตรงๆเลยเว้ย
ศูนย์เก้าเลยแม่นบ่ครับปู่
แต่ว่าหากบ่ได้บอกแม่งวดวันหนึ่งหั่นแม่โอ้ยเพิ่นลืม
โอ้
แต่ว่าใต้บ้านถือกันหลายอยู่หั่นแหล้ว
ครับผม
ซึ่งคนโคราชเนี่ยถือเบิ้ลแล้วว่ามาบ่มันเลขตัวเดียวนึง
เลขตัวเดียวเนาะครับปู่เนาะครับ
แต่ว่างวดนี้ก็ ห่วยว่ามันสิว่าอายุอังละงวดเนี่ย
ครับ
มันเป็นจังไดดอกเป็น ก็เลยไปหาเลขมาเทียงไว้แต่ก่อนมื้อเนี่ยได้ว่า
อ๋อ ครับปู่ คือได้
เลยไปหามา มาหาหามาไว้ละเอาเอาพ่อสอเกิดนะ
ครับปู่
ไปหาพ่อสอเกิดมามาไว้กันเด้อ เพียงเบิ่งห้วยเลขมันสิออกห้าศูนย์นี่หรือล่ะเลยว่า
ห้าศูนย์
อืม
ครบรอบ ปู่พอดีเดะเนาะครับปู่ครับ
งาน
ห้าศูนย์
เอาเท่าละก็เลยว่าข้าวเดียวหนึ่งก็เลยว่า
<chuckles>
<laughs> โอ้ยบ่ฮู้จักว่าเจ้าของเป็นหนุ่มแต่ยามใดมาเฒ่าละก็เลยว่า
ครับผม
มันบวชโดนหมดว่า
<chuckles> บวชจนลืมคาวเด้อครับปู่
เออ
<chuckles>
บ่กลับบ้านจักเที่ยวันนี้แหม
บ่กลับบ้านจักเที่ย โอ้ ปู่อยู่ไสน้อครับ
ตอนนี้ ลงมาอุดรมาเผาศพแล้วเพิ่นบ่ทันให้ไปเพิ่นว่านี่ร้อน จังหวะให้มันเบิดหนาวแน่จักหน่อยเพิ่นว่านี่มันหนาวแฮงโพด
ครับปู่ มันหนาวแรงเนาะครับ อยู่อุดรเราครับ
ก็เลยว่านี่เออว่านี่บ่เกิน ย่านว่าบ่ฮอดกินหน้าดอกย่านเดินทางอีกอยู่เพราะได้รับปากเพิ่นสิลงไปอยู่อุบล
อ๋อ อุบลอีกครั้งเนาะครับปู่
แม่นมันจะได้ย่างลงไปจากสารคามพี่ละ
ป๊าด เดินธุดงค์แม่นบ่ครับปู่
เออหม่องตายนี่มันมันย่างไปแล้วฮอดบ้านไผ่น่ะต้องย่างจากบ้านไผ่ไปพุ่นบัดเนี่ย
ครับปู่
สารคามร้อยเอ็ดยโสจังอุบลหมดละ
โอ้ หน้าหนาวพร้อมเนาะครับปู่
โอ้ยย่างดีหน้าหนาวน่ะ
เป็นตา
แต่หน้าร้อนนี่บ่เป็นตาย่าง
<chuckles> มันร้อนคักเนาะครับ ร้อน ร้อนตีนเนาะครับปู่ครับ
เออ เลขไม่ให้ห้าศูนย์กับเอาพศเกิดน้ำหนึ่งเก้านั่นแหละเพราะว่าเอาเลขมาเจียงแล้ว
ห้าศูนย์กับหนึ่งเก้าเนาะครับปู่
ให้คู่เดียวหั่นแหละ
ห้าศูนย์นี่เป็นอายุของปู่เดะเนาะครับ
แม่น
หนึ่งเก้านี่ก็ พ.ศ. เนาะครับปู่
ตัว
โอ้ บ่แน่เด้อครับ หนึ่งเก้ากับห้าศูนย์เนาะครับ อันนี้ตีเป็นบนล่างเลยบ่ครับปู่
แม่น
ปู่มักตัวใดคักกว่าหมู่ครับ
มักก็มักหนึ่งเก้านี่แหละมักพศเกิดนี่แหละ
เน้นเลยแม่นบ่ครับปู่ครับ
อ่า
โอ้
วันห้อยพศเกิดนี่มันมาอีกแล้วเด้นี่เลยว่ามันปีใหม่ละบัดเนี่ยเลยว่า
ครับปู่
งวดหนึ่งมันมันออกวันที่สิบเจ็ดเดือนบ่
แม่นครับ งวดนี้แหละครับปู่ครับ สิบเจ็ด มกราคม หกสิบแปด
เลยเอา เอาเอาเลขคำนวณเอาอย่างออกมาเบิ่งก่อนบ่ได้มาเบิ่งเลขคำนวณหลายงวดแล้วไหม
อ๋อ ครับผม
มันเข้าทุกงวดไหมก็บ่ได้เบิ่งไหมสองสามงวดแล้วไหม
ติดทุกงวดเลยแม่นบ่ครับปู่
มาเบิ่งงวด แม่นสิทุกงวดเลย
ครับ
หาหนึ่งกะกักกันยัง บ่เอามาเบิ่งอยู่หาเอ้ยก็ยังได้ว่าอยู่
<chuckles> ห้าหนึ่ง <chuckles>
โอ้ยมันออกตรงๆเลยเห็นดอก
เสียดายเนาะครับปู่
บัดนี้ บัดนี้ห้าศูนย์เด้อบัดนี้
รอบนี้ห้าศูนย์ลดลงมาอีกเนาะครับปู่ครับ
เออห้าศูนย์เด้องวดเนี่ย แล้วก็มัน มันมีเลขสองคู่แหมมันมีหนึ่งแปดกับหนึ่งเก้าอ่ะนะก็เลยว่ามั่นใจว่าหนึ่งเก้าอันดับพศเกิดนี่แหละ
อ๋อ ครับปู่ หนึ่งเก้า ครับผม
ก็ให้เรียกคู่เดียวนี่ละบ้านให้หลายดอก
ครับปู่ครับ
ถ้าคู่นี่แหละมันจังแน่นอนเพราะอำใจมายามใดนี่กูเทียนให้มันแม่นโลดไหม
ครับผม
ถือโลดไหมก็สิว่า
<chuckles> ครับ ปู่ครับ
มันใจว่ามันออก
อู๋นำชัยเพิ่งกลับมาเนาะครับปู่ครับ เอ่อ อวยพรให้อู๋นำชัยแหน่เด้อครับปู่
เออให้มีความสุขความเจริญนั่นแหละสุขภาพร่างกายแข็งแรงให้ร่ำรวยเงินทอง บ่ทุกข์บ่จน บ่ขัดสน ให้มีชีวิตที่อายุยืนยาว
ครับผม
ดูแลพอดูแลแม่แล้วก็จะมีความสุขความทุกข์ก็จะบ่มีอะไรความกังวลเงินทอง ก็สิไหลมาเทมาก็สิบ่ขัดสน
ครับ
ให้อยู่ในศีลกินในธรรม
สาธุครับผม
ปรารถนา ปรารถนาสิ่งใดก็สิได้สิ่งนั้นเด้
ครับผม เอา งวดนี้ปู่ก็เน้นให้หนึ่งเก้าตัวเดียวเนาะครับปู่ครับ
แม่น
แต่ว่าเลขก็ มีห้าศูนย์กับหนึ่งเก้าเนาะครับ
แม่นเนี่ยอายุเต็มเนี่ยคันที่อายุเต็มเนี่ย แต่ว่ากับ โอ้ยมั่นใจกับว่าแปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ดอกเลขตัวเนี้ย
ครับผม
อ่าเพราะว่าเลขนี้มันจะมาติดหายอยู่คือเก่าหั่นล่ะ
ครับ เอา ปู่ก็มีแนวทางเพียงส่ำนี้เนาะครับปู่
ครับผม
ครับ อู๋นำชัยก็รบกวนปู่เพียงส่ำนี้เด้อครับ
ครับ
กราบนมัสการครับปู่
อ่าเจริญพร
อ๋อครับ อูนำชัยก็ตามแนวทางปู่บุญหลายแล้วเนาะครับผม เพิ่นก็ไปเดินธุดงค์เพิ่งมาเนาะครับ อ่า เป็นเลขอายุของเพิ่นเนาะครับ ครบรอบ ห้าสิบ ปีเนาะครับผม ห้าศูนย์ เนาะครับผม เลขพศเพิ่นก็ให้ หนึ่งเก้า ครับ ก็ติดตามเอาเด้อครับผม เอฟ ซี ครับ เป็นแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะครับ ก็เลขบ่มีหลายตัวเนาะครับ ของปู่ครับ ก็มีสองคู่ส่ำนี้แหละครับ เอา อูนำชัยก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะครับผม ไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะครับ ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนร่ำรวยเงินทองเนาะครับผม ถูกหวยรวยเงินเนาะครับผม เอา ปีใหม่นี้ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกคนเด้อครับ สวัสดีครับ